ครับวันนี้ตื่นมาแล้วก็หิวเลย ก็อยากหาอะไรกินที่มันหาอะไรแดกอ่ะที่มันแบบเร็วๆและเร่งด่วนแล้วก็อร่อยด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีให้เคล็ดลับอันดับแรกเลยครับไก่พอดีเข้ามาในตู้เย็นแล้วเจอไก่ นี่ไก่ตัวนะครับสับเป็นชิ้นนี่ผมตั้งไฟร้อนๆไว้แล้ว นะ หม้อหล่นหม้อหล่น นะไก่ตัวเลยเป็นชิ้นนะฮะสับเป็นตัวสับทั้งตัวทั้งกระดูกทั้งอะไรนะแล้วก็สูตรการทำนะครับง่ายมากลองไปทำกินเองที่บ้านได้ใส่น้ำมันพืชไปนิดหนึ่ง ไม่ต้องเยอะมาก พอละ เสร็จปุ๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บครับ น้ำตาลปี๊บเนี่ยไม่ต้องเยอะมากหรอกเพราะไก่เนื้อไก่กับน้ำไก่อ่ะมันหวานอยู่แล้วใส่เข้าไป เสร็จปุ๊บก็ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็น้ำปลา ที่สำคัญเลยน้ำปลา ใส่เยอะหน่อยเป็นสูตรไก่อบนะครับนี่สูตรคุณแม่ผมเลยก็คือเป็นไก่รวนน่ะเขาเรียกสูตรไก่รวน แล้วก็ปิดฝาไว้ ทิ้งไว้ประมาณเอ่อ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีก็แดกได้แล้วก็เอ่อใช้ไฟอ่อนๆนะครับอย่าอย่าใช้ไฟเยอะไฟเยอะแล้วเดี๋ยวมันมันจะสุกเร็วแล้วมันสุกไม่ทั่วถึงอันนี้หม้อนี้ผมต้มไว้แล้วให้มันเสร็จ เพราะว่าอันนี้คือทำไว้นี่หน้าตามจะเป็นแบบนี้ นะครับ นี่เราก็คนหน่อยเนี่ยน้ำมันจะเยอะหน่อยเพราะเป็นน้ำน้ำของไก่ที่มันออกมาจากเนื้อหนังมังสามันนี่แหละ เห็นแล้วก็อยากแดกเลย นี่อันนี้ราดกับข้าวสวยร้อนๆนะอร่อยมากอันนี้ยังไม่ไม่ค่อยงวดเท่าไหร่ต้องต้องเคี่ยวให้มันแบบ ให้มันแบบน้ำน้อยน้ำน้อยๆน้อยลงกว่านี้ไก่มันก็จะสุกพอดีนะครับก็ต้องหมั่นดูเอาประมาณยี่สิบนาทีอ่ะ ยี่สิบนาทีไม่ไม่ถึงสามสิบนาทีดีนะครับแต่ใช้ไฟอ่อนๆนะนี่น้ำมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย นี่นี่ไก่รวนสูตรของ คุณแม่ผมนะครับที่เอ่อจังหวัดอ่างทองนะครับแกทำให้ผมกินตั้งแต่เด็กเลย ง่ายๆเลยง่ายมากเลยแล้วก็อร่อยด้วยนะต้องลองกินมันจะออกหวานๆน่ะ เนื้อไก่น้ำไก่อะไรเงี้ยมันจะออกหวานหน่อยใส่แค่นี้เองเครื่องปรุงน้อยมาก อือหือ อร่อยแต่อย่าลืมนะครับที่สำคัญต้อง เป็นไก่ตัวใส่กระดูกเข้าไปอืมอบไว้สองหม้อเลยแดกแม่หมดเลยนะ ก็ อันนี้ รอยังไม่ต้องทำอะไรมันอยู่เฉยๆเลยไม่ต้องทำอะไรพอมันได้ เนื้อมันเริ่มสุกเลยเราค่อยคนข้างล่างให้มันขึ้นมาแค่นั้นเองแล้วก็ตักใส่ข้าวกินได้เลย ครับแล้วก็พบกันใหม่ครับผมผมหม่อมถนัดแดกอย่าลืมกดติดตามนะครับช่อง YouTube Channel นะ โอเค